สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูพณิตาเงินทองจะมาสอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอักษรนำกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนอักษรนำนะคะ คุณครูจะให้ดูคลิปการสอนนะคะ เมื่อนักเรียนดูเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดฝึกทักษะนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ่านะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำที่มีอักษรควบและอักษรนำโดยครูล่านะคะ
เรียนรู้เรื่องคำที่มีอักษรควบคำที่มีอักษรนำ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันไปแล้ว ในวันนี้จะพาน้องๆ มารู้จักกับคำที่มีอักษรควบ และคำที่มีอักษรนำกันบ้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาดูพร้อมๆกันเลยครับ ในวันศุกร์ก่อนที่ทุกๆคนจะกลับบ้าน คุณครูได้สั่งให้นักเรียนจับคู่กัน และกลับไปทำรายงานในเรื่องของอักษรควบกล้ำและอักษรนำ และให้กลับมารายงานในแต่ละหัวข้อในวันจันทร์ ซึ่งวินกับกิ่งได้จับคู่กันทำรายงานในเรื่องของอักษรควบกล้ำ และต้องรายงานเป็นคู่แรก ส่วนท็อปกับจอยนั้นต้องออกมารายงานเป็นคู่ที่สอง และทำรายงานในเรื่องของอักษรนำ เรามาดูกันนะครับว่าทั้งสองคู่นี้จะออกมารายงานหน้าชั้นเรียนอย่างไร
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ งานที่ครูให้กลับไปทำไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นครูขอให้คู่แรก นั่นก็คือวินกับกิ่ง ออกมารายงานหน้าชั้นค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน วันนี้วินกับกิ่งจะออกมารายงานเรื่องอักษรควบกล้ำครับ
คำควบกล้ำหรืออักษรควบ หมายถึง พยัญชนะสองตัว เขียนเรียงกันอยู่ต้นพยางค์และใช้สระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้น จะผันเป็นไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้า คำควบกล้ำนั้นมีอยู่สองชนิดก็คือคำควบแท้และคำควบไม่แท้ค่ะ คำควบแท้คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวซึ่งพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาผอผึ้งพอพานฟอฟัน พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือลอลิงหรือวอแหวนผสมสระเดียวกันออกเสียงควบกล้ำสนิทกันค่ะ คำที่มีรอเรือเป็นคำควบกล้ำจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวหน้าเป็นเสียงกล้ำพร้อมกันก็จะมี กรอ ขอรอ คอรอตอรอ ปอรอพอรอและฟอรอเช่น กราบพระ ขรุขระ ครีบปลา เครื่องบิน ตั้งตรง แปรงฟัน พริก มะกรูด เสือโคร่ง หอยแครงเป็นต้น คำที่มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวหน้าเป็นเสียงกล้ำพร้อมกันก็จะมี กลอ ขอลอ คอลอ ปอลอและพอลอ เช่นกล้องส่อง เกล็ดปลา เกลียวคลื่น ขลุ่ย ตีกลอง เปลวไฟ แปลงผัก พลอย ลำคลองหัวปลีเป็นต้น ข้อควรจำของคำที่มีรอเรือลอลิงเป็นคำควบกล้ำก็คือ คำควบกล้ำเวลาสะกดต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวโดยจะมีรอเรือและลอลิงรวมอยู่ในพยัญชนะต้น ต่อมาเมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัวแล้วต้องไม่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยัญชนะต้น และสุดท้ายต้องไม่ใช่คำที่มีหอหีบนำค่ะ
ต่อมาคือคำที่มีวอแหวนเป็นคำควบกล้ำซึ่งจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้น ทั้งสองตัวหน้าเป็นเสียงกล้ำพร้อมกันก็จะมีกว หว และคว เช่น กวางแกว่งไกว ขวานไขว่ห้าง ควัน ควาย แตงกวา นอนคว่ำ ไม้กวาด ไม้แขวนเสื้อเป็นต้น ข้อควรจำของคำที่มีวอแหวนเป็นคำควบกล้ำก็คือคำควบกล้ำเวลาสะกดต้องมีพยัญชนะต้นสองตัว โดยจะมีวอแหวนรวมอยู่ในพยัญชนะต้น ต่อมาเมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัวแล้วไม่ต้องอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยัญชนะต้น ต้องไม่ใช้คำที่มีหอนำและสุดท้ายระวังคำที่มีสระอัวเพราะจะไม่ใช่คำที่มีวอแหวนควบกล้ำครับ คำควบกล้ำชนิดที่สองคือคำควบไม่แท้คือพยัญชนะรอเรือควบกับพยัญชนะตัวหน้าผสมกับตัวเดียวกันเวลาอ่านไม่ออกเสียงรอเรือออกเสียงเฉพาะตัวหน้าหรือมิฉะนั้นก็ออกเสียงเป็นเสียงอื่นครับ คำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจานซอโซ่สอศาลาสอเสือพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือเช่น จริง ไซ เศร้า เศรษฐี สีศรัทธา สร้าง เสริมสร้อย สะ สง ส่าง เป็นต้น ส่วนคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าพอทหารพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือแล้วออกเสียงกลายเป็นซอโซ่เช่นสวง ทรง ทราบ ซาม ทราย แทรก สุด โสม มัดซี อินซีนนซีพุทธาเป็นต้นครับ
ท็อปกับจอยออกมารายงานต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูและเพื่อนๆทุกคน วันนี้จอยกับท็อปจะออกมารายงานในเรื่องอักษรนำค่ะ
อักษรนำคือพยัญชนะสองตัวเรียงกันผสมสระเดียว พยัญชนะตัวแรกของคำจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ผสม และอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรกครับ ซึ่งเราสามารถแบ่งอักษรนำได้ดังนี้คือคำที่มีอักษรสูงนำคำที่มีอักษรกลางนำคำที่มีหอหีบนำและคำที่มีออ่างนำครับ และเราก็มาดูคำที่มีอักษรสูงนำกันก่อนเลยนะครับ
คำที่มีอักษรสูงนำ เช่นคำว่า ขณะ ขนบ ขนม ขนาด เฉลียว ฉลาด ไฉน ฉงน ถลำ ถวาย ถนัด ถลน สรุป เสนอ สลับ สนอง เป็นต้นค่ะ ต่อมาคือคำที่มีอักษรกลางนำ เช่นคำว่า จมื่น จมูก จรัส จรวด ตนุ ตวัด ตลก ตลาด ตลอด ตวาด ปลัด ปรอด อาราม อร่อย อเนก อนาถ เป็นต้น
ส่วนข้อสังเกตคำที่มีอักษรสูงนำและคำที่มีอักษรกลางนำข้อแรกคือคำข้างต้นพยางค์ที่หนึ่งออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าผสมกับสระอะ ออกเสียงอะเพียงครึ่งเสียง ส่วนพยางค์ที่สองออกเสียงพยัญชนะตัวที่สองผสมกับสระและพยัญชนะสะกดตามที่ปรากฏ โดยออกเสียงวรรณยุกต์ตามเสียงพยัญชนะตัวหน้าคล้ายมีหอหีบนำ ข้อที่สองนอกจากคำข้างต้นแล้วยังมีอีกหลายคำที่มีอักษรนำซึ่งพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงหรือเป็นอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำคืององูนอเนนนอหนู มอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิง วอแหวนและออกเสียงพยางค์ที่สองคล้ายมีหอหีบนำครับเช่นคำว่า ผลิตอ่านว่าผะลิต ฝรั่งอ่านว่าฝรั่งสเวตอ่านว่าสะเวต สยามอ่านว่าสะยาม สวัสดอ่านว่าสะวัด กนกอ่านว่ากะหนก ตะหงิดอ่านว่าตะหงิด และข้อสุดท้ายคือคำบางคำแม้มีลักษณะเหมือนข้อหนึ่งและข้อสองแต่ไม่นิยมอ่านพยางค์ที่สองเหมือนมีหอหีบนำเช่นคำว่า คณิษฐาอ่านว่าขนิษฐา ขมาอ่านว่าขมา สรัญยูอ่านว่าสรัญยู สมัญญาอ่านว่าสมัญญา สมาทานอ่านว่าสมาทาน สมาธิอ่านว่าสมาธิ กนิษฐาอ่านว่ากะนิษฐา อนัตตาอ่านว่าอนัตตา
หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักกับข้อสังเกตทั้งสามข้อ ของคำที่มีอักษรสูงนำและคำที่มีอักษรกลางนำกันไปแล้ว เรามาดูคำที่มีหอหีบนำกันต่อนะคะ ซึ่งคำที่มีหอหีบนำนั้นเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นหอหีบ นำพยัญชนะตัวหลังคืององูนอเนน นอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนค่ะ แต่ไม่ออกเสียงตัวหอหีบแต่ออกเสียงตัวพยัญชนะตัวหลังให้มีเสียงวรรณยุกต์ตามตัวหอหีบเช่นคำว่า หยุมหยิม หนักหนา หรูหรา หญิงใหญ่ แงนหงาย หลังไหล หวั่นไหว หมักหมมเป็นต้นค่ะ และสุดท้ายก็คือคำที่มีออ่างนำค่ะ ซึ่งเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นออ่างนำยอยักษ์ไม่ออกเสียงตัวออ่างแต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ออกเสียงตามพยัญชนะออ่างมีเพียงสี่คำได้แก่ ยา อยู่ยาง และอยาก
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูบทร้อยกรองของคำที่มีออ่างนำกันนะครับ ยาอยู่อย่างอยากได้ของเขา อยู่อย่างคนตัวเบาสุขล้ำ อย่างอยากอยู่อย่าเอาแต่นี้ อยากอยู่อย่างอย่าย้ำเหล่านี้อนำ ว้าเวลาหมดแล้วครับน้องๆแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องอักษรควบและอักษรนำนะครับ ส่วนคาบหน้านั้นจะมีเรื่องอะไรมาสอนอีกโปรดติดตามนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อดูคลิปการสอนจบไปแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนมา ฝึกการใช้ภาษาโดยการทำในหนังสือทักษะภาษานะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ให้เลือกคำที่มีอักษรนำเติมลงในช่องว่างของประโยค มีทั้งหมดอยู่ สิบ ข้อนะคะ นักเรียน คำที่กำหนดให้นะ เติมไปนะคะ สำหรับข้อสอง แต่งประโยคด้วยคำที่มีหอนำ หรือมีอนำต่อไปนี้ ข้อหนึ่งหรูหรา ข้อสองหนาแน่น ข้อสามหยักใยข้อสี่หมากเก็บ ข้อห้ารสหวาน ข้อหกหลงไหล ข้อเจ็ดอย่า ข้อแปดอยู่ ข้อเก้าอย่าง ข้อสิบอยากนะคะ ขอให้นักเรียนทำด้วยความตั้งใจทำให้ครบนะคะ และที่เน้นย้ำก็คือให้เขียนหนังสือลายมือสวยงามนะคะ เขียนหัว การเรียนภาษาไทยนักเรียนจะต้องตั้งใจเขียนให้สวยงามนะคะ แล้วเราพบกันในชั่วโมงต่อไปนะคะนักเรียน สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย